สวัสดีครับ ผมนายอดิศักดิ์ นาชัยเพิ่ม ครูกศนตำบลสร้างแป้น อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนในรายวิชา ช่องทางการขยายอาชีพ รหัสวิชา อชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับผม ครับสำหรับบทที่หนึ่งนะครับผม เกี่ยวกับการงานอาชีพ ก็จะมีสาระสำคัญนะครับ คือการประกอบอาชีพในชุมชน สังคม ประเทศ และภูมิภาค ห้า ทวีป ได้แก่ ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย ทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และทวีปแอฟริกาครับ ที่เหมาะสมกับศักยภาพของตนและสอดคล้องกับชุมชน เพื่อช่องทางการขยายอาชีพสำหรับผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนะครับทำให้ผู้เรียนมีความรู้ มีความเข้าใจ มีเจตคติที่ดีในงานอาชีพ สามารถอธิบายลักษณะ ขอบข่าย กระบวนการผลิตงานอาชีพในชุมชนได้ สังคม ประเทศและภูมิภาค ห้า ทวีปได้แก่ ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย ทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และทวีปแอฟริกาใต้นะครับ และสามารถนำมาวิเคราะห์ในการขยายอาชีพบนพื้นฐาน การมีคุณธรรม จริยธรรม และการอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อมได้ครับผม ครับ ข้อต่อมานะครับคือ ขอบข่ายเนื้อหา เรื่องที่หนึ่ง ความสำคัญและความจำเป็นในการขยายอาชีพ เรื่องที่สอง การขยายอาชีพในชุมชน ประเทศและภูมิภาค ห้า ทวีป ได้แก่ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย ทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และทวีปแอฟริกา เช่น งานอาชีพด้านเกษตรกรรม งานอาชีพด้านอุตสาหกรรม งานอาชีพด้านพาณิชยกรรม งานอาชีพด้านความคิดสร้างสรรค์ และงานอาชีพด้านอำนวยการ และอาชีพเฉพาะ ส่วนเรื่องที่สามนะครับ การขยายกระบวนการจัดการงานอาชีพในชุมชน สังคม ประเทศและภูมิภาค ห้า ทวีป ได้แก่ทวีปเอเชีย ทวีปออสเตรเลีย ทวีปอเมริกา ทวีปยุโรป และทวีปแอฟริกา การจัดการทางผลผลิต ได้แก่การวางแผน การจัดทำโครงการ การใช้วัสดุอุปกรณ์ การใช้แรงงาน การใช้สถานที่ และการใช้ทุนเป็นต้นนะครับ การจัดการทางการตลาดได้แก่ การกำหนดทิศทางการตลาด การหาความต้องการของตลาด เช่น การขนส่ง การขยาย การกำหนดราคา การทำบัญชีประเภทต่างๆเป็นต้น เรื่องที่สี่ครับ คุณธรรมจริยธรรมได้แก่ความรับผิดชอบ ความประหยัด การอดออม ความสะอาด ความประณีต ความขยัน และความซื่อสัตย์เป็นต้นครับผม ครับต่อมาก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับผม ความสำคัญและความจำเป็นในการครองชีพนะครับ การขยายขอบข่ายอาชีพ หมายถึง กิจกรรมอาชีพที่มีอยู่สามารถขยายกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง และสัมพันธ์ออกไปเป็นขอบข่ายอาชีพที่สร้างรายได้ ใช้ทุนทรัพยากรทางอาชีพหลักให้เกิดคุณค่า สร้างความเข้มแข็งยั่งยืนในอาชีพได้ เช่น การขยายอาชีพจากการหมุนเวียนเปลี่ยนรูปพรรณหรือผลพลอยได้ไปสู่กิจกรรมใหม่เช่น สร้างธุรกิจแปรรูปหมูจากฟาร์มหมูของตนเอง สร้างธุรกิจจากปุ๋ยหมักขี้หมู สร้างธุรกิจขนมหวานเยลลี่จากหนังหมูนะครับ การขยายขอบข่ายอาชีพจากการสร้างและพัฒนาเครือข่ายจากอาชีพเช่น จะมีแฟรนไชส์นะครับ ชายสีมีเกี๊ยว การสร้างเครือข่ายนาข้าวอินทรีย์ครับผม ครับ ข้อสามนะครับ การขยายขอบข่ายอาชีพจากการตลาดเช่น สวนมะพร้าวน้ำหอมแม่ตุ้ม คือศูนย์การรับซื้อ และขายส่งมะพร้าวน้ำหอมภายใต้การควบคุมคุณภาพของตนเอง ข้อสี่ การขยายขอบข่ายอาชีพ จากการส่งเสริมการท่องเที่ยว เช่น จัดบริการท่องเที่ยวพักผ่อน กินอาหารเกษตรอินทรีย์ ที่ไร่สุดปลายฟ้า ท่องเที่ยวชิมผลไม้ ชมสวน ชาวไร่จันทบุรี ข้อห้า การขยายขอบข่ายอาชีพ กับการส่งเสริมสุขภาพและอนามัย เช่น พักฟื้นรับประทานอาหาร ธรรมชาติที่ปลอดสารพิษ ปฏิบัติธรรมกับโฮมสเตย์คลองรางจระเข้ การขยายขอบข่ายอาชีพกับการเรียนรู้เช่น เรียนรู้ระบบนิเวศ ความพอเพียงที่ไร่นาสวนผสม คุณพิชิตครับผม ครับ ต่อไปก็จะมีกิจกรรมที่ให้นักศึกษาทำนะครับ ก็คือกิจกรรมที่หนึ่ง ความสำคัญและความจำเป็นในการขยายอาชีพ ก็จะมีคำชี้แจง ให้ครูและนักศึกษาร่วมกันนำผลการวิเคราะห์ของกลุ่ม มาเทียบเคียงกับสาระ ความหมาย ความสำคัญ และความจำเป็นในการขยายอาชีพ แล้วร่วมกันคิดให้ได้มีความหมายต่อคำต่างๆที่กำหนดไว้ ในแบบบันทึกนี้เพื่อสร้างความเข้าใจ ร่วมกันของชุมชนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับผม มาดูข้อแรกนะครับคือ ขอบข่ายของการขยายอาชีพหมายถึงนะครับขอให้นักศึกษาครับ ช่วยคิดวิเคราะห์ช่วยกันนะครับข้อต่อไปก็คือ กิจกรรมอาชีพที่ทำอยู่หมายถึงนะครับ ก็เขียนตามความเข้าใจนะครับ การสร้างรายได้หมายถึงนะครับ รายได้จาก ทางไหนบ้างก็ให้คิดวิเคราะห์ช่วยกันนะครับร่วมกันภายในกลุ่มนะครับผม ครับก็จะมีอีกข้อนะครับคือ การใช้ทุน การใช้ทรัพยากร หมายถึงนะครับ ช่วยกันคิดวิเคราะห์นะครับ ความเข้มแข็งและความยั่งยืนหมายถึง ต่อไปครับก็คือการหมุนเวียนเปลี่ยนรูปหมายถึง ครับ การสร้างและพัฒนาเครือข่าย จากอาชีพหลักหมายถึงนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับคือการขยายอาชีพจากการตลาดหมายถึงนะครับ ก็ให้นักศึกษาครับช่วยกัน ทำงานเป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ช่วยกันคิดวิเคราะห์แล้วก็สรุปช่วยกันนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอ ฝากสิบข้อปฏิบัติง่ายๆนะครับเพื่อการลดการเสี่ยงโควิด สิบเก้า นะครับผม ข้อหนึ่งนะครับ ล้างมือบ่อย ด้วยสบู่และน้ำหรือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับข้อสองนะครับใส่หน้ากากอนามัยครับผม ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับ ข้อสามอาบน้ำทันทีเมื่อกลับถึงบ้าน ข้อสี่เว้นระยะห่าง จากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับเพื่อความปลอดภัย ข้อห้าหลีกเลี่ยงสถานที่ แออัดนะครับ ผู้คนพลุกพล่านก็ไม่จำเป็นก็ต้องไม่เข้าไปนะครับ ข้อหก ไม่อยู่ใกล้ ผู้ป่วย ที่ไอนะครับและจามนะครับตรงนี้คืออันตรายมากเลย ข้อเจ็ด มันทำความสะอาด พื้นผิวพัสดุมีการสัมผัสบ่อยครับแล้วก็เช็ดด้วยน้ำนะครับ บ่อยๆไว้ ข้อแปด ใช้ข้อศอกปิดปาก หลีกเลี่ยง การใช้นิ้วมือปิดปากเวลาไอหรือจามครับผม ตัวนี้ก็คือจะเป็น ตัวนำเข้าในการแพร่เชื้อที่เร็วนะครับคือปิดจมูกปิดปากครับคือใช้มือสัมผัสนะครับ ส่วนข้อเก้ารับประทานอาหาร ที่ปรุงสุกใหม่นะครับข้อสิบ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่นนะครับผม สุดท้ายนี้ ผมนายอดิศักดิ์ นาชัยเพิ่มก็ขอขอบคุณนักศึกษาทุกท่านนะครับที่ร่วม ชมนะครับผม สื่อการสอน วันนี้ผมขอขอบคุณมากครับผมผมครับ